มาดูเรื่องนี้ครับทำผิดกฎหมายเช่นเดียวกันกับหญิงคนหนึ่งที่ลักลอบขายยาบ้าแล้วก็โดนจับปรากฏว่าเจ้าตัวร้องห่มร้องไห้นะครับเป็นห่วงหมาตัวเองว่าเดี๋ยวจะไม่มีใครดูแลครับ นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่หญิงคนหนึ่งโดนจับข้อหาค้ายาเสพติดนะครับก็มีการกอดเจ้าหน้าที่ร้องไห้นั่งอุ้มหมากอดหมาร้องไห้แบบนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องมาตบไหล่ปลอบใจกันกังวลครับกลัวว่าเดี๋ยวตัวเองโดนจับไปแล้วเนี่ยไม่มีใครดูแลหมาเขารักมากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับเมื่อทหารและฝ่ายปกครองจังหวัดสงขลาล่อซื้อยาเสพติดจากหญิงสาวรายหนึ่งที่บ้านพักพร้อมกับของกลางเป็นยาบ้า สี่ร้อยยี่สิบแปด เม็ดไอซ์อีก หนึ่งจุดสี่เจ็ด กรัมจากการตรวจค้นพบมือถือสองเครื่อง จากการสอบสวนหญิงคนนี้ก็ให้การซัดทอดนะครับว่าซื้อยาบ้ามาจากนายอ๋อน ซื้อขายกันมาเป็นสิบครั้งแล้วนะซื้อครั้งหนึ่งสองถุงถุงละสองร้อยเม็ดก็คือซื้อมาครั้งละสี่ร้อยเม็ดราคา สามพัน บาท ว่าง่ายๆซื้อมาเม็ดละสิบห้าบาทเท่านั้นคุณผู้ชมแล้วหญิงคนนี้ก็จะเอายาบ้าไปขายต่อให้กับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มผู้ใช้แรงงานในหมู่บ้านเม็ดละสามสิบบาทกำไร ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ขณะที่ถูกจับกุมนะครับเจ้าตัวเนี่ยร้องไห้ตลอดเวลาโดยมีเจ้าขนมจีบเจ้าตูบตัวนี้นะครับหมาแสนรักนั่งอยู่บนตักครับ เจ้าขนมจีบก็คงไม่รู้นะว่าเจ้านายไปทำผิดกฎหมายมา
อืมก็ให้ข้าวให้น้ำนะข้างๆก็มีเจ้าหน้าที่คอยปลอบอยู่ตรงนี้ค่ะ
อืม ครับคือเจ้าหน้าที่เขาต้อง ยอมให้ขนมจีบขึ้นรถไปด้วยเลยนะแล้วก็รับปากบอกว่าเดี๋ยวจะดูแลเจ้าขนมจีบไปพลางๆก่อนนะครับ
ค่ะ
ด้านคดีนะครับตำรวจแจ้งไปสามข้อหาครับก็คือมีและจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าข้อหาที่สองมีและจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภทสองยาไอซ์และข้อหาที่สามเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งครับ